สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ tip trick การเขียนแบบเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ CAD ด้วย Gstar นะครับหรือว่าซอฟต์แวร์ CAD ตัวอื่นก็สามารถใช้เทคนิคนี้ได้เช่นเดียวกัน วันนี้นะครับได้รับ การสอบถามจากผู้ใช้งานเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุม การแสดงผลของเจ้าตัว Xref ท่านไหนที่ยังไม่คุ้นเคยกับ Xref นะครับแนะนำให้ไปย้อนดูวิดีโอเก่าๆของทาง GstarCAD ได้ เมื่อเรานำเข้า Xref เข้ามาแล้วนะครับ บางท่านต้องการให้มันชัดน้อยกว่าวัตถุนะครับ อย่างเช่นฝั่งซ้ายที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็จะเป็น Drawing ที่ผมเขียนใน Drawing จริงๆนะครับ ส่วนฝั่งขวาจะเป็น Xref ที่ถูกนำเข้ามานะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะแสดงผลเป็น external reference นะครับ หรือว่าที่เราเรียกกันติดปากก็คือ Xref นั่นเอง การควบคุมการแสดงผลนะครับ มีอยู่ สอง วิธีด้วยกัน หนึ่ง เราไปที่ Option นะครับ พิมพ์ โอ พี แล้วเคาะ Enter จากนั้นนะครับที่แท็บ Display ที่ด้านขวาล่าง จะมี Fade Control นะครับ แล้วก็ตามด้วยคำสั่ง Xref Display ค่าเบื้องต้นนะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ คือประมาณนี้ ท่านไหนที่ต้องการให้มันชัดมากขึ้น ให้เลื่อน หรือลดจำนวนตัวเลขลง จะเป็นดังนี้ครับ Xref ก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น ในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเราปรับตัวเลขให้ยิ่งมากขึ้นนะครับ อย่างเช่น เก้าสิบ ก็แทบจะไม่เห็นเลยทีเดียวนะครับ ค่าเบื้องต้นอยู่ที่ ห้าสิบ สามารถปรับลดได้ อีกหนึ่งวิธีก็คือการใช้คีย์ลัดที่ชื่อว่า เอ็กซ์ ดี ดับเบิลยู จี Fade Control นะครับ ชื่อยาวนิดนึงลองพิมพ์ เอ็กซ์ ดี ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกที่คำสั่ง จากนั้นนะครับก็จะคล้ายกับบนเมนูของ Option ก็คือมีตัวเลขให้ปรับระหว่าง ห้าสิบ มากหรือน้อยนะครับ เช่นเดียวกันนั่นเอง พบกันใหม่ในทิปทริคครั้งต่อไปวันนี้ สวัสดีครับ